สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมวันนี้เราอยู่ในเว็บ Jack998 กันอีกแล้วนะท่านผู้ชมนะฝากกดติดตามไว้ด้วยนะช่องนี้นะผมจะมีแต่ Jack998 เท่านั้นนะท่านผู้ชมนะครบ300 sub แจก300 บาท10 รางวัลนะวันนี้แพ้ไม่ติดเคครับผมวันนี้เกมที่เราจะมาเล่นเป็นเกมอะไรดีครับผมท่านผู้ชมซื้อฟรีสปินมาซื้อ Bonanza ดีกว่าผมว่าต้องจัดแล้วซื้อ Bonanza วันนี้งบ 10,000 นะซื้อ 10,000 พอท่านผู้ชมนี่เลยครับผมลุย มาครับผม 10,000 บาทวันนี้นะ มาเร็วไปไวหรือเปล่าท่านผู้ชม ลุยเลยไม่ต้องพูดเยอะ จัดให้จัดไป โอ้โหเปิดฟรี เรียบร้อยแล้วมั้งอย่างเงี้ยไหลเป็นน้ำไหมท่านผู้ชม จะรอดไหมเนี่ยโอ้ยตัวแพงมาอยู่ท่านผู้ชมนะได้อยู่ครับผมตัวคูณมาเพิ่มหัวใจหัวใจแพงสุดครับผม เรียบร้อยท่านผู้ชมแบบนี้เรียบร้อยแล้วเปิดเดี๋ยวเลิก ผมนึกว่าจะตายนะท่านผู้ชมนะ เรียบร้อยท่านผู้ชม ได้ตัวหัวใจไงมันแพงสุดครับผม อ่านหรือเปล่าวะเนี่ย เรียบร้อยครับผม ใครอยากเล่นนะลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์ท่านผู้ชมตามมา Jack998เกือบตายแล้วเมื่อกี้ไหลเป็นน้ำเลย มาเร็วไปไวอีกแล้ว ก็เกือบเหมือนกันนะท่านผู้ชมนะเสียวๆนะ นี่ผมซื้อแค่10,000 เดียวเนี่ยท่านผู้ชม กำไรแน่ๆ 20,000 ปล่อยไหลแล้ว กำไรแน่ๆครับผมตอนนี้นะเหลืออีก3 รอบท่านผู้ชมมาเพิ่มไหมสวย มาอีกโอ้โหคูณ25ด้วยดิ ไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรนะปล่อยไหลอย่างเดียวแล้วตอนนี้ครับผม เฮ้ยโล่งเลยท่านผู้ชม นึกว่าจะโดนนะ มีอีกไหม แตงโม อะไรก็ได้แตงโมมาเพื่อน โอ้โหไม่มานะคูณเยอะด้วยดิดูดิท่านผู้ชมถ้าได้ไหลสัก2 รอบนะ คูณ34ท่านผู้ชมนะ กำไรตอนนี้มา 26,000แล้วรอบท้ายยังไงโอ้โหนึกว่ารอบเพิ่ม เอาแค่นี้แหละท่านผู้ชมนะฝากไว้ด้วยผมใครอยากเล่นลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์นะสำหรับ Jack998นะฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะท่านผู้ชมนะช่องหลักโดนบิน14 วันนะท่านผู้ชมมาอยู่กันในช่องต่างๆของผมนะช่องสำรองทุกช่องนะฝากไว้ด้วยครับผมไปละบ๊ายบาย